ถัดมาค่ะก็จะเป็นยำเจ้าสมุทรนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กวาดมาอยู่กันที่ Thai Sky Adventure พัทยานะคะ มาทำอะไรไปดูกันเลย และใช่ค่ะ วันนี้กวาดจองคิวมาโดดร่มครั้งแรกกับเพื่อนๆนะ มาถึงแล้วก็มากรอกข้อมูลต่างๆ และจ่ายเงินด้านในนี้เลย
ค่ะแล้วหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จนะคะ เราก็จะได้อันนี้มา แล้วก็ต้องไปที่ห้องจัดคิวนะคะ
สองคนนะคะ โอเคค่ะ ติดสติกเกอร์บนเสื้อเลยนะคะ แล้วก็เป็นคิว
เหมือน feel อยู่คาเฟ่มานะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะสั่นดิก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 เวลาเป็นคิวของเรานะคะ ตอนนี้เราก็ทำใจรอก่อนนะคะ อีกประมาณชั่วโมงครึ่ง วันนี้ก่อนเลือกเป็นแพ็กเกจที่มีคนขึ้นไปถ่ายให้ด้วยนะคะ เราก็จะโดดกับคุณครูคิริวนะคะ ส่วนแพรก็จะกระโดดกับคุณครูชาลีนะคะ
ระหว่างรอก็มาเตรียมทากันแดดกันอีกรอบนะ กวาดก็ใช้กันแดดของแบรนด์ Howdy อยู่นะคะ ตอนนี้น้องทาซ้ำได้ซึมไวหน้าไม่วอก
Open your arms 90 degree. Enjoy. Okay. Smile. Okay.
ค่ะเมื่อกี้เราก็เข้าไปฟังคุณครูของแพรเขาช่วยบีบมาให้นะคะ ก็คือเราจะต้องเงยคางและแอนตัวใช่ปะแล้วก็แบบตอนที่เขาโรยลงมาต้องแบบยกขึ้นอย่างนี้นะ ตอนที่เขาแตะไหล่ใช่ปะเราก็สามารถฟรีมือเราได้ เสร็จปุ๊บก่อนที่จะลงมาที่พื้นนะคะต้องยกขาข้างหน้าแบบเหมือนชันแล้วก็เป็นแบบ 90 องศาอย่างเงี้ยก็คือกูไม่ได้ซ้อมมาค่ะแล้วไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากนะ <laughs> ยกไม่ขึ้น
มาถึงตาเรากันแล้วฮะ คุณครูก็มาใส่ชุดใสๆให้เราอย่างดีเลย พร้อมบอก step และท่าที่ต้องทำในแต่ละ step ลงมาต้องแอ่นตัวท่ากล้วยขายกไว้นะคะพอเขาแตะไหล่ก็สามารถ pose ได้ตามอัธยาศัยเลย สิ่งสำคัญเลยคือก่อนลงแตะพื้นนะคะ กว่าก็ต้องยกขาให้พ้นพื้นนะ โอเค รู้เรื่อง
เดี๋ยวพี่เขาก็จะไปเป็นตากล้องให้เรานะคะ ตอนที่กระโดดลงมา
ตากล้องพร้อมครูพร้อมก็ไปกันเลยค่ะ ตื่นเต้นสุดพลังจุดนี้ คุณพี่ตากล้องน่ารักมาก ถ่ายให้ตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องเลย คุณครูก็เช็คความเรียบร้อยแบบเช็คแล้วเช็คอีกเพื่อความปลอดภัยนะคะ ไปค่ะลุย จังหวะนี้เดินมาแบบใจดีสู้เสือเอาวะ ขึ้นก็ขึ้น ครูก็เบรกให้หยุดถ่ายรูปก่อน โอ้ยขาสั่นไปหมดแล้ว เครื่องเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ในเครื่องก็คือจะนั่งกันแบบนี้เลย กวาดเหมือนมีปัญหาเรื่องเมาเครื่องอยู่หน่อยๆนะคะ จุดนี้ก็ยังขึ้นไม่สูงเท่าไหร่เลย แต่ว่ารู้สึกจะอ้วกแล้ว เราก็จะใช้เวลาบินขึ้นกันประมาณ 10-15 นาทีนะคะ จะกระโดดที่ความสูงประมาณ10,000 กว่าฟุต
ตอนนี้เราก็ มารออยู่ตรงจุดที่คาดว่าน่าจะ landing ลงมานะครับผมโดดลงมาจากร่มนะก็เรามารอดูพี่กวาดกันนะครับว่าจะลงมาแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ
สถานการณ์วันนี้ก็คือถึงเวลาเปิดประตูเครื่องแล้วค่ะ ใครที่นั่งติดประตูก็คือต้องกระโดดลงไปก่อนเลยนะ พี่สองคนนี้ก็คือมาโดดด้วยกันนะคะ ก็จะเกาะขอบแบบนี้จับมือกันแล้วก็โดดฟิวไปเลย ส่วนคุณพี่ท่านนี้มาแบบโซโล่นะคะ โดดคนเดียวไปเลยจ้า เก่งมาก แล้วก็มาถึงตากวาดค่ะ จังหวะนี้บอกเลยว่าเลยจุดหวาดเสียวไปแล้ว มันไม่ใช่จุดเสียวแล้วค่ะ มันคือจุดที่เกือบจะขีดไปแล้ว สภาพคือจ้า กวาดว่าสำหรับกวาดจุดนี้ก็คือจุดที่สนุกที่สุดเลยนะ มันแบบดิ่งลงมาเร็วมาก แต่ก็ไม่เวียนหัวนะ ท้องฟ้าสวยมาก แล้วก็แบบได้ทะลุเมฆลงมา แล้วท่าโพสที่ซ้อมๆไว้จังหวะนี้ก็คือลืมหมด ส่วนพี่ตากล้องก็ทำท่าให้ดูนะคะ เต็มที่เลย แต่ตอนนี้กวาดก็คือมือเกร็งไปหมด หลังจากคุณครูดึงร่มก็คืออ้วกแทบพุ่ง บอกแล้วเมื่อคืนอย่ากินเยอะ บ๊ายบายค่ะพี่ตากล้อง
Alright, welcome to Thailand. I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
ครูดิฉันตอนนี้ก็คือม่วนๆจอยๆมาก แต่กวาดก็คือจะอ้วกแล้วค่ะมึน
Bye guys, welcome to Thailand, welcome to Pattaya, welcome to Thailand. Enjoy skydiving.
จุดนี้มือกวาดเริ่มชาๆแงกๆขยับไม่ได้เลยอะแต่ครูก็คือน่ารักมากคอยเช็คตลอดว่าโอเคอยู่ไหม เขาก็เลยให้กวาดจับสายนี้แทน จุดนี้กวาดคือมึนจะอ้วกจริงๆแล้วนะ คุณครูก็บอกว่าขอฉันอีก1 นาทีนะถึงพื้นเลย โอเคค่ะ กลืนลงไปก่อน
อันนี้พี่กวาด <laughs> อันนี้พี่กวาดลงมาแล้วนะฮะ โอเค landing เรียบร้อยปลอดภัย นี่เป็นพี่แพรนะฮะลงมาแล้ว นะค่อยๆลง โอเค ถึงพื้นปลอดภัย
โอเคไหมคะ อีกรอบหนึ่ง ขอบคุณนะคะ See you next time. Bye bye.
ฉันจะอ้วก
สนุกมากเลยอ่ะ
เป็นไงบ้าง
โอเค it's better. เราเดินมาจากไหนอะ
เดินมาจากที่นั่นแหละ
เอาแล้วกลับด้วยกันได้เปล่า
ได้โอ้โห
ฉันจะอ้วก
เราก็จะถอดอุปกรณ์ออกกันนะครับ จับตัวเสร็จเรียบร้อย
Hey, drink some water.
ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นความรู้สึกแบบไม่แสดง คนน่ากลัวแล้วคือกวาดลงมาแบบว่าขาแบบมืออะไรอย่างเงี้ยมือแม่งแบบค้างอยู่ท่าเนี้ยมือแบบเหมือนแบบมันแงกไปหมดอะจนครูอะต้องสไลด์แล้วก็แบบนอนลงเพราะเราแบบไม่ไหวแล้วก็ยืนไม่ไหวแล้วก็แบบเหมือนเมาเครื่องเหมือนจะอ้วกพอลงมาก็แบบจะออกออกมาแล้วมันก็เหมือนแบบไม่มีอะไรให้ออกเพราะเมื่อเช้าก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบตัดภาพมาที่คนนี้ค่ะคนนี้คือชิลชิบหายคือแบบ
สนุกมาก สนุกมากเลยค่ะ
แบบให้มาอีกมาปะ
มา
อันนี้ก็คุณครูของแม่ชอย นะรูปนี้ก็ไม่ใช่รูปตัดต่อนะมันเป็น certificate ที่กวาดกระโดดลงมาจริงๆนะใครที่กระโดดลงมาแล้วนะคะคุณครูก็จะมี certificate ให้ก็ตอนนี้ค่ะยังรู้สึกแบบว่าแบบเมาค้างอยู่นะมาบ้าเถอะ
ระวังระวัง
อาจจะมาเนาะ
อาจจะมา
คือมันถามว่าสุดไหมอ่ะมันก็สุดเยี่ยวแตกเหมือนกันนะค่ะหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะออกไปหาอะไรกินนะคะกับร้านอาหารที่จุ๊บแนะนำนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารเลย
บาย
บ๊ายบาย
แล้วมื้อเที่ยงวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านนัวบิตะอีสานกายะ ร้านที่ผสมผสานระหว่างอาหารอีสานกับญี่ปุ่นไว้แบบลงตัว หรือเอาจริงๆเราก็คือเพื่อนกวาดชอบเจ้าของร้านนะคะ ก็เลยชวนมากิน
ก็จะมีเมนูพิเศษประจำวันนะคะ ต่อมาถ้าเกิดเป็นเมนูหลักอะค่ะ ก็จะเป็นพวกตำแล้วก็พวกลาบอื่นๆนะคะแล้วก็เลือกน้ำยำได้แบบ3แบบเลยทั้งแบบไม่ใส่ปลาร้าใส่น้ำปลาร้าแล้วก็เป็นปลาร้าวาซาบินะคะ
รอไม่นานอาหารก็มาเสิร์ฟแบบเต็มโต๊ะแล้วนะ หิวแล้วไปกินกันเลยค่ะ
นี่ค่ะคำแรกก็จะเป็นยำแซลมอนกินกับข้าว อันนี้ข้างในมันจะเป็นแซลมอนดิบอยู่นะคะแต่ว่าข้างนอกเหมือนเขาจะแบบทำสุกมาแล้วอันนี้คือลาบแซลมอนพูดผิด ต่อไปจะเป็นปลาหมึกที่อยู่ในเจ้าสมุทรนะคะเจ้าสมุทรก็จะมีปลาหมึกมีหอยแมงกะพรุนมีปูนะ ปลาหมึกอร่อยถามว่าเผ็ดไหมอันนี้แบบธรรมดาก็เผ็ดอยู่นะแต่ก็พอกินได้จ้ะอันนี้จะเป็นกุ้งนะคะที่อยู่ในเมนูเจ้าสมุทรนะคะก็ตัวใหญ่
เนี่ย
เด้งแป๊บนึง ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นหอยจอบที่หน้าตาแอบคล้ายโฮตาเตะนะ มึงวาซาบิแรงมากหอยจอบมีความคล้ายว่าโฮตาเตะแต่มันจะแบบมีความเอ็นกว่านิดนึงนะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้หวานเท่าแบบโฮตาเตะแบบพรีเมียมของญี่ปุ่นเท่าไหร่แต่ถือว่าโอเคกินได้นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะที่อาจจะเผ็ดน้อยสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดมากอะไรเงี้ย ตำข้าวโพดรสชาติปกติเนาะ ปกติ เป็นตำข้าวโพดที่ปกติ อันนี้จะเป็นยำขนมจีนนะคะที่เสิร์ฟมาคู่กันกับปลาซาบะ
สั่งอันนี้อีกจานได้ปะ
อันนี้อร่อย อันนี้นะอร่อยจริงต้องสั่งตรงนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บนะคะนี่ กระดูกอ่อนหมูจากต้มแซ่บนะคะ เชื่อแล้วว่าต้มแซ่บเด็ด แล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไป เนาะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นลิ้นวัวนะคะเสิร์ฟกับน้ำจิ้มซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ป้ายนะคะเป็นคนรีวิวให้เรานะคะเพราะก่อนไม่กินวัวเนาะ
พูดเลยเหรอมึง
เออพูดเลยเอาเลย
ให้ดูความฉ่ำ เฮ้ยเราจะลองกินเปล่าๆกันดูก่อน อืม อร่อยอ่ะอร่อยแบบอร่อยมากเนื้อแบบดีมากมันกรุบๆแบบดีหอมมากหอมเนื้อมากๆเราจะลองจิ้มน้ำจิ้มดูเราให้ดูน้ำจิ้มก่อน เอาประมาณนึง อร่อยแนะนำนะร้านนี้ก็คือลิ้นวัวสุดปังมาก ไม่เห็นเรา
ปิ้งปอง ค่ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวกวาดก็ขอตัวไปกินกับเพื่อนๆให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะสำหรับใครที่แวะมาพัทยาก็แนะนำนะคะร้านนัวบิตะอีสานกะยะนะคะก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ค่อนข้างอร่อยแล้วก็ซีฟู้ดเด้งๆสดๆนะคะแล้วก็มีอาหารให้เลือกหลากหลายแบบนะคะยังไงก็ลองมาตามกันดูนะ
และสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะ ขอขอบคุณเพื่อนๆร่วมทริปที่ดูแลกันและกันเป็นอย่างดี ขอบคุณคุณครูคิริวและคุณครูชาลีรวมถึงพี่อีฟที่พาโดดลงมาอย่างปลอดภัยแถมถ่ายรูปให้สวยมาก และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องกวาดเอาไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ